ผมเดินทางมาถึงยังวัดถ้ำศรีพรหมด้วยสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ ระยะทางเข้า เจ็ด กิโลเมตรมายังวัด ก็คงจะไม่เหมาะสมกับรถเก๋งคันเล็กๆเท่าไหร่ วันนี้พวกเรามีนัดมาทำบุญที่วัดถ้ำศรีพรหมแห่งนี้ หลังจากที่ทำวัดเช้าที่วัดเสร็จ พวกเราก็ขึ้นไปยังถ้ำศรีพรหม เมื่อเห็นสภาพแนวกั้นช้างป่าแล้วทำให้ผมรู้สึกถึงความปลอดภัยไม่ใช่น้อย โดยเฉพาะเมื่อมองไปยังคณะที่ผมติดตามมาในวันนี้ คือกลุ่มนักวิ่งตัวยงทั้งนั้น ถ้าดูจากชุดแต่งกายและรองเท้าแล้ว ถ้าเกิดได้วิ่งหนีช้าง งานนี้ป่าราบแน่ๆ มืออาชีพทั้งนั้น ยกเว้นผมคนเดียว มีพี่ท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า เมื่อเจอช้างให้แกล้งตาย ช้างจะไม่ได้ทำอะไร ผมว่าผมคงต้องอาศัยสูตรนี้เป็นแน่แท้ ว่าแต่ว่ามันจะได้ผลไหมล่ะครับ เส้นทางเดินในช่วงแรกๆก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ถ้ามาในช่วงฤดูฝนแบบนี้ ก็จะมีบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่น ป่าไม้เขียวชอุ่มเย็นสบาย แต่ว่าทางก็จะลื่นเล็กน้อย ในขณะที่เดินไปนั้นบางคนก็จะมองหาเห็ดแถวๆข้างทาง ส่วนตัวผมนั้นก็จะมองหาช้างป่า เผื่อว่าถ้าผมเจอก่อน ผมก็จะออกตัวเป็นคนแรกก่อนเลย หลังจากที่ข้ามลำห้วยสายเล็กๆมา เส้นทางต่อไปก็จะเริ่มชันขึ้น บางครั้งต้องลอดอุโมงค์ไม้ไผ่ และไต่ขึ้นตามบันไดไม้แบบชั่วคราว เรียกได้ว่าต้องได้ออกกำลังกันบ้างแล้ว นอกจากนี้ยังมีบันไดไม้ที่ค่อนข้างชำรุด เนื่องจากการใช้งานมานาน เรื่องความแข็งแรงของบันไดคงต้องอาศัยวัดดวงกันละครับงานนี้ เส้นทางที่เห็นอยู่นี้ก็คือเส้นทางที่ชาวบ้านใช้ในการเดินเข้ามาหาของป่า เป็นเส้นทางธรรมชาติที่ไม่ลำบากมากนัก และในระหว่างทางก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าและก้อนหินรูปร่างแปลกๆ ให้ได้ชมกันตลอดทาง เรียกได้ว่าเพลิดเพลินจนลืมเหนื่อยกันเลยทีเดียว ส่วนตัวผมนั้นเหนื่อยเหมือนเดิม เดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีก็มาถึงถ้ำศรีพรหม เมื่อมาถึงก็จะพบกับพระพุทธรูปที่ตั้งประดิษฐานให้เราได้กราบไหว้บูชา ซึ่งทางคณะของเราก็ได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคล ลักษณะของถ้ำศรีพรหมเป็นโพรงหินขนาดใหญ่ มีลำธารเล็กๆและน้ำตกไหลผ่านซอกหินลงมา ส่วนหินของที่นี่ก็มีลักษณะลวดลายคล้ายๆกับหินที่ถ้ำนาคาบนภูลังกา เรียกได้ว่ามีความสวยงามที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ที่สร้างความมหัศจรรย์ให้กับผู้มาเยือนทุกคนได้ชื่นชม ถ้ำแห่งนี้ตามที่เล่ากันมา มีหลวงตาเป๊กเป็นผู้ค้นพบ จึงเรียกถ้ำแห่งนี้ว่าถ้ำศรีพรหมตามนามสกุลสมัยที่ท่านยังเป็นฆราวาส ส่วนในเรื่องของความเชื่อนั้น เชื่อกันว่าถ้ำแห่งนี้น่าจะเป็นประตูสู่เมืองลับแล เพราะบางครั้งในวันพระมีชาวบ้านเคยได้ยินเสียงสวดมนต์ดังลอดผ่านมาจากถ้ำแห่งนี้ บางความเชื่อก็เชื่อว่าเป็นทางขึ้นลงของพญานาคที่ดูแลอาณาบริเวณแถบภูวัว ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงคงต้องไปสอบถามกับผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ไฮไลท์ที่สำคัญของถ้ำศรีพรหมก็คือหินหัวงู มีลักษณะคล้ายส่วนหัวของงู ลายหินก็คล้ายเกล็ดของงู สร้างความตื่นเต้นให้กับทุกคนที่ได้มาเยือน ความรู้สึกของผมที่ได้เจอในครั้งแรก บอกได้เลยว่าตะลึงกับความอลังการของหินก้อนนี้มาก ดูมีมนต์ขลังและมีความลึกลับน่าค้นหา ส่วนหินที่อยู่ด้านหลังถัดไปนั้น ก็ยังมองดูคล้ายการขดตัวของงู มีหินก้อนหนึ่งดูแล้วคล้ายใบหน้าของสัตว์บางชนิด นอกจากนี้ภายในถ้ำยังมีน้ำตกสายเล็กๆที่ไหลผ่านซอกหินลงมา นับว่าธรรมชาติได้สร้างสรรค์ความลงตัวและความสวยงามให้มนุษย์อย่างเราได้เข้าไปค้นหา หลังจากที่ชมความงดงามภายในถ้ำจนเต็มอิ่มกันแล้ว เราก็จะขึ้นไปชมวิวด้านบนของภูวัวกัน โดยเส้นทางในช่วงนี้เราต้องเดินตามซอกกำแพงหินที่มีลักษณะลวดลายสวยงาม ความรู้สึกของเราราวกับกำลังเดินระหว่างกำแพงหินขนาดยักษ์สองอัน สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทุกๆคน จนต้องเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆทางสื่อออนไลน์ต่างๆ ให้เขาได้อิจฉากันเล่นๆ เดินขึ้นมาจากถ้ำเพียงเล็กน้อยก็จะมาถึงจุดชมวิวด้านบน จุดนี้เราสามารถมองเห็นสวนยางพาราสุดลูกหูลูกตา มองเห็นภูลังกา แม่น้ำโขง ภูเขาฝั่งประเทศลาว ว้าว มองเห็นสาวๆฝั่งลาวกำลังเล่นน้ำด้วย อันนี้ก็เกินไป ได้เวลากลับลงไปกันแล้ว โดยเราก็จะย้อนกลับมาเส้นทางเดิม ผ่านช่องแคบๆของก้อนหิน ลงมายังถ้ำและกลับลงไปที่วัดถ้ำศรีพรหมตามเส้นทางเดิม ความสุขและความทรงจำดีๆ คงกลายเป็นเรื่องราวของอดีต ธรรมชาติก็ยังคงอยู่ที่เดิม รอต้อนรับการมาเยือนของผู้คนทั้งหลาย ที่จะมาตักตวงเอาความทรงจำดีๆกลับไป เรื่องราวในวันนี้ก็จะกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าของพวกเราตลอดไป สุดท้ายนี้ทางเพจคนเซกาเมืองบึงกาฬขอขอบคุณคุณดาพาทัวร์ที่เป็นผู้ชักชวนให้ร่วมเดินทาง ผู้ใหญ่สำรวยที่เป็นเสมือนหัวหน้าคณะในครั้งนี้ ขอบคุณพี่คิดคุณแอนผู้ร่วมเดินทาง ขอบคุณตากล้องคุณโอลี่ และขอขอบคุณชาวคณะทุกท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อมาณที่นี้ด้วย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจคนเซกาเมืองบึงกาฬได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวต่อๆไป